สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกันย์ทุกๆท่าน คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาในครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวราศีกันย์ ชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม โดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีกันย์เท่านั้น การดูดวงนะคะในครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวราศีกันย์ ก็จะขอเน้นนะคะเฉพาะดาวตีเทพทั้งสามดวงนั่นก็คือดาวเสาร์ดาวพระราหูและดาวพฤหัส ส่วนการเคลื่อนย้ายดวงดาวนะคะ ดวงอื่นๆก็สามารถติดตามได้จากคลิปรายเดือนนะคะที่ลงไว้ให้ในทุกเดือน ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ก็เริ่มจากเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคม คลิปนี้นะคะก็จะขอพูดถึงดาวตีเทพทั้งสามดวงนะคะ ว่าเมื่อไปโคจรอยู่ในแต่ละราศีแล้วจะส่งผลอย่างไรบ้าง กับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีกันย์ เริ่มจากดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์ได้ย้ายเข้าสู่ราศีกุมในภพอรินะคะ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา อรินะคะก็หมายถึงอุปสรรคปัญหาศัตรู ดาวเสาร์เดิมเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ก็แปลว่าสิ่งที่ทำให้ชาวราศีกันย์ เรื่องที่เหนื่อยใจในช่วงครึ่งปีหลังก็มักจะเป็นเรื่องของบุตรบริวารหรือว่าการเริ่มต้นใหม่ หลายคนนะคะ คุณก็จะได้ไปทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำ ก็เลยนะคะจะทำให้คุณรู้สึกเครียด อาจจะรู้สึกว่าไปเป็นภาระของคนอื่นก็ได้ ชาวราศีกันนะคะ คุณก็อย่าได้กดดันตัวเองมากเกินไป ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะคะ ไปจนถึงเดือนตุลาคม ดาวเสาร์จะโคจรถอยหลัง ก็จะส่งผลนะคะในทางที่ร้ายมากกว่าในทางที่ดี ดังนั้นนะคะ จากนี้ไปถ้าหากคุณนะคะได้ไปลงทุนเริ่มต้นทำอะไรก็ตาม ในช่วงกรกฎาคมนะคะ ถึงตุลาคมก็อาจจะเกิดความล่าช้า หรือหลายอย่างนะคะ ก็อาจจะไม่เป็นไปตามแผนการนะคะ ที่คุณตั้งใจไว้ หรือบางคนนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาเดิมๆกลับมาให้คุณต้องคอยแก้ไข บางคนนะคะ บุตรบริวารลูกน้องจะนำปัญหามาให้กับคุณก็ได้ แต่พอถึงเดือนพฤศจิกายนดาวเสาร์กลับมาโคจรเดินหน้าเป็นปกติ ถึงตอนนั้นนะคะก็จะเป็นจังหวะที่คุณจะได้กอบโกยรับทรัพย์นะคะ รับความสำเร็จกันอีกครั้ง ช่วงเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมนะคะ ก็ถือได้ว่าคุณจะเป็นลัคนาราศีที่มีเกณฑ์จะได้รับลาภผลจากดาวเสาร์ สิ่งที่คุณเคยสร้างทำนะคะ ในที่สุดมันก็จะมีความสำเร็จมากขึ้น คนค้าขายคนทำธุรกิจกิจการก็จะกลับมาเข้าที่เข้าทางมากขึ้นด้วย และดาวดวงต่อมานะคะที่จะพูดถึงนะคะ และส่งผลต่อชะตาชีวิตของชาวราศีกันย์ก็คือดาวพระราหู ดาวพระราหูเข้ามาโคจรเข้าสู่ภพปัตตนินะคะ เข้ามาเล็งลัคนาราศีเกิดตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่ผ่านมา ก็จะส่งผลนะคะให้ชาวราศีกันย์อาจจะมีความทุกข์ใจเพราะความรัก หรือบางทีก็อาจทำให้เจ้าชะตาอาจจะเจอกับบททดสอบอะไรบางอย่าง ดังนั้นนะคะ ชาวราศีกันย์ดาวพระราหูที่โคจรเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณ ก็แปลว่าเจ้าชะตานะคะ จะต้องมีสติอยู่เสมอ จะต้องรอบคอบนะคะ อย่าได้ไว้ใจคนมากไป หรือว่าอย่าได้ไปยึดติดกับอะไรนะคะ จนมากเกินไปนะคะ และหากจะไปรักใครชอบใครก็ตามในช่วงหกเดือนนี้ ก็อย่าเพิ่งทุ่มเทใจไปทั้งหมด ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะคะ ถ้าหากมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันในช่วงนี้ ก็จะต้องประคับประคองกันเข้าไว้ เพราะมันมีโอกาสสูงนะคะ ที่คู่ของคุณอาจจะเกิดการนอกใจหรือมีปัญหาเกี่ยวกับมือที่สามเข้ามาได้ และในช่วงที่ดาวพระราหูยังโคจรเล็งลัคนาราศีเกิด คุณก็ไม่ควรไปยุ่งนะคะ ไปวุ่นวายกับเรื่องของคนอื่น และอย่าไปพูดถึงใครนะคะ ในแง่ลบด้วย และดาวดวงสุดท้ายนะคะ ที่จะพูดถึงก็คือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองและเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ดาวพฤหัสนะคะ ก็ได้ย้ายออกจากภพมรณะนะคะ เข้าสู่ราศีพฤษภในภพสุภานะคะ เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา ดังนั้นนะคะ ก็จะส่งผลให้ชะตาชีวิตของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอน แต่ถ้าหากใครนะคะที่คุณยังรู้สึกว่าชีวิตยังไม่ดีขึ้น ก็อาจเป็นเพราะว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ คุณยังมีดาวดวงเล็กๆนะคะ ที่ยังโคจรกันอยู่ในภพเสีย ดังนั้นนะคะ ชาวราศีกันย์ก็อย่าได้กังวลใจนะคะ อย่าได้ทุกข์ใจ เพราะว่า หก เดือนที่เหลือของปีนี้ชีวิตของคุณจะดีกว่าครึ่งปีแรกที่ผ่านมาอย่างแน่นอน เพราะว่าดาวพฤหัสนะคะ ในราศีพฤษภจะส่งผลให้ชาวราศีกันย์ คุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองจะมีเกียรติยศ มีชื่อเสียง มีเครดิตที่ดี หรือนะคะคุณก็จะเป็นที่ยอมรับในสังคมที่คุณอยู่ หากเจ้าชะตานะคะมีความมุ่งมั่นในสิ่งที่ทำจากนี้ไปนะคะก็จะมีคนคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ส่วนคนทำงานประจำนะคะก็จะเป็นช่วงเวลาที่ผู้ใหญ่เจ้านายนะคะจะเมตตาให้ความสนับสนุนคุณนะคะมีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งส่วนคนค้าขายคนทำธุรกิจนะคะดาวพฤหัสก็จะส่งผลให้ธุรกิจการค้าของคุณจะได้ขยับขยายใหญ่โตและดาวพฤหัสเดิมก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองด้วย ดังนั้นนะคะใครที่ยังคาดหวังในเรื่องของความรักก็มีโอกาสจะได้ไปเจอคนที่ถูกใจ แต่ก็อย่าลืมว่าคุณยังมีดาวพระราหูนะคะโคจรเล็งลัคนาอยู่ยังไงนะคะจะรักใครชอบใครก็ต้องตรวจสอบกันให้ดีเพราะมีโอกาสที่จะถูกหลอกกันได้ง่ายแต่ยังไงก็ตามนะคะดาวพฤหัสที่อยู่ในภพสุภะก็ยังหนุนส่งนะคะให้ชีวิตของคุณดีขึ้นอย่างแน่นอน สรุปนะคะภาพรวมในครึ่งปีหลังนะคะของชาวลัคนาราศีกันย์คุณจะมีดาวดวงเล็กๆนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ดาวการเงินของคุณหรือว่าดาวพุธดาวประจำตัวของคุณนะคะในช่วงครึ่งปีหลังนี้จะโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีมีมาตรฐานที่ดีเป็นส่วนใหญ่ก็จะส่งผลนะคะให้ในเรื่องของการงานการเงินชะตาชีวิตของคุณจะมีความสมหวังมีความสำเร็จ และจะมีโชคดีมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณ ก็ถือว่ายังไงนะคะชะตาชีวิตโดยรวมแล้วดวงการเงินก็ยังมีโอกาสไปสู่ความมั่งคั่งสู่ความร่ำรวยได้แต่เพราะว่าดาวเสาร์นะคะยังโคจรถอยหลังแล้วก็ดาวพระราหูก็ยังเล็งลัคนาอีกตรงนี้ก็อาจจะทำให้ชีวิตของคุณยังดวงดีไม่สุด จะยังมีเหตุนะคะให้เจ้าชะตาจะต้องผิดหวังเสียใจแต่อย่างน้อยนะคะดาวพฤหัสก็จะย้ายเข้ามาช่วยหนุนส่งให้เจ้าชะตานะคะคุณจะได้พบกับความสุขความสมหวังที่มากขึ้น เจ้าชะตาก็ยังมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือนะคะหากต้องไปพบเจออะไรที่ไม่ดีคุณก็จะยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองให้คุณผ่านเรื่องร้ายๆไปได้อยู่เสมอ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชะตาในครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวราศีกันย์ฝากติดตามดวงรายเดือนนะคะของชาวราศีกันย์ในทุกๆเดือนกันด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังและฝากกดติดตามช่องให้ด้วยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะจะกด Super Thanks นะคะสนับสนุนช่องก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่ง